สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะสาธิตวิธีการนวดบรรเทาอาการปวดหลังปวดเอวนะคะ ใครมีอาการแบบนี้บ้างนะคะ ดูคลิปนี้แล้วทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ช่วยได้นะคะ ช่วยบรรเทาอาการได้ แล้วก็เราเคสเนี้ยเขาจะปวดหลังแล้วก็ปวดเอวนะคะ แต่จะสังเกตได้ว่าเราจะไล่ตั้งแต่ขามาเลยค่ะ ไล่เส้นขานะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อน่อง เอ็นร้อยหวาย ฝ่าเท้านะ เพื่อที่จะคลายเส้นตั้งแต่ต้นขามาเลยนะคะ เพราะเส้นมันลิงก์ถึงกันหมดค่ะ เมื่อเราคลายเส้นขาเราก็มาโฟกัสในส่วนที่เขาเป็นนะคะ คือเส้นชิดกระดูกสันหลังนะคะ แล้วเราก็ถ้ามีอาการปวดหลังเนาะ เราก็เริ่มจากท่านอนตะแคงนะคะ เพราะว่าท่านี้เส้นนะคะมันจะโชว์ขึ้นมาให้เราได้นวดง่ายขึ้นนะคะ จะนวดได้ง่ายนะคะ ไล่จากท่าตะแคงมาเลยนะคะ อาการปวดหลังปวดเอวนะคะ แล้วก็ไล่มาถึงสลักเพชรนะคะ แก้มก้นเนี่ยค่ะ บริเวณแก้มก้นนะคะ ก็นวดไม่ต้องแรง ไม่ต้องกดแรงนะคะ ตรงนี้นะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องย้ำให้มากๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะคลายเส้นตรงสะโพกนะคะ แล้วก็เส้นชิดกระดูกต้นขานะคะ ก็นวดได้นะคะ แต่ถ้านวดไม่ถึงก็ใช้ส้นเท้านะคะ ย่ำได้นะเพื่อนขึ้นครึ่งตัวนะคะ ถ้าเจอเส้นไหนแข็งๆแล้วก็นวดให้นุ่มจนกว่าจะนุ่มนะคะ ค่ะ แล้วก็เส้นชิดกระดูกสันหลังเนี่ยค่ะ เราก็นวดใช้นวดย้ำไปย้ำมาให้มากๆนิดนึงนะคะ ในกรณีที่เขาปวดหลังเนาะ ก็ต้องย้ำ แล้วก็เจอตรงไหนที่มีก้อนแข็งๆนะคะ ก็ต้องนวดจนกว่าจะนุ่มเช่นกันค่ะ แล้วอาการปวดหลังนะคะ สามารถช่วยได้นะคะ โดยท่าตะแคงเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปนวดในท่าคว่ำนะคะ ท่าคว่ำนอนก็นวดเส้นชิดกระดูกสันหลังย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เส้นรอบๆสะบักนะคะ ค่ะ รับรองว่าวิธีการนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดหลังปวดเอวเนี่ย ถ้าเรานวดให้ครบ3ท่านี้นะคะ ท่าตะแคงซ้ายขวานะคะ ท่าคว่ำ แล้วก็ท่านั่งคอบ่าไหล่ ก็จะทำให้ผู้ถูกนวดรู้สึกดีขึ้น สบายตัวขึ้นนะคะ ก็ลองดูคลิปแล้วทำตามคลิปวิดีโอได้นะคะเพื่อนค่ะ เราก็มีจุดประสงค์ที่อยากจะแชร์ความรู้ หรือประสบการณ์ที่เรามีนะ ให้เพื่อนๆได้ลองใช้นำไปใช้ดูแลคนในบ้านนะคะเพื่อน ก็ นวดเนี่ยท่าคว่ำนะคะ เพื่อนๆก็แค่ คลายเส้นนะคะ นวดเสร็จแล้วก็คลายเส้นไปด้วยนะคะ ก็ถ้าเขาผู้ถูกนวดยังรู้สึกไม่ดีขึ้นนะคะ เราก็นวดย้ำให้เขาอีกไปมานะคะ นวดย้ำไปย้ำมาค่ะ เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทายาหม่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยเรา อันนี้เป็นท่าคว่ำนะคะเพื่อน ท่าคว่ำนี้เราก็ต้องย้ำเส้นชิดกระดูกสันหลังนะคะ พยายามอย่าให้ศอกเราไปโดนกระดูกสันหลังเขานะคะ มันจะระบมหรือเจ็บ เขาจะรู้สึกเจ็บและไม่สบายนะคะ ในขณะที่เรานวด ค่ะ เราก็ อยากจะนำความรู้นะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้สามารถใช้ประโยชน์นะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ในการที่จะนำไปใช้ดูแล พี่ป้าน้าอาคนในบ้านเพื่อนนะคะ ที่มีอาการเหล่านี้นะคะ เพราะเรารู้ว่าการนวดเนี่ยมันคือทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการ กินยาแก้ปวดบ่อยๆนะคะบางคนเป็นมากเนาะก็ต้องอาศัยการนวดร่วมด้วยนะคะเพื่อน แต่ทุกอย่างก็ต้องไปพบแพทย์ก่อนนะคะ ถ้าเกิดเรามีอาการมากเป็นมากนะคะ ก็เลือกที่จะไปพบแพทย์ก่อนนะคะ และถ้าแพทย์เขาให้เรามานวดได้ เราก็ ค่อยมาเลือกวิธีการนวดผ่อนคลายนะคะ เวลาเรามีอาการเนาะ